สวัสดีครับ
ผมอา
ผมนุรถไถ <laughs> เอาเรียวๆเลยสวัสดีครับผมนุรถไถมือสองแล้วก็อาร์มฮะ
ครับผมอาผ่านมือสองครับ
อ่าจะมาแจ้งวันหยุด
จะมาแจ้งวันหยุดฮะ สามสิบธันวาหกห้า
มามาพูดใกล้ๆกล้องกูกูจะได้ไม่ต้องพูด อ่า
สามสิบธันวาหกห้าถึงสามมกราหกหกฮะปิดทำการอ่าเปิดทำการในวันพุธที่สี่มกราคมหกหกฮะ
ปิดข้ามปีกันเลยทีเดียว
อ่า อีกข้ามปี
อ่ะ
ไปฮะเดี๋ยวพาดูผ่านในร้านด้วย
ก่อนก่อนเปิดอ่ะเตรียมตังกันได้เลยฮะ คูโบต้า แอล สองสองศูนย์ศูนย์ อันนี้อัปเดตรถกันสักหน่อยครับผม คูโบต้า แอล สองสองศูนย์ศูนย์ฮะตัวนี้ท้ายใหญ่ยี่สิบสองแรงท้ายใหญ่รถบ้าน สี่หมื่นห้านะฮะ นี่ แอล วัน สองศูนย์ห้า พอดีมันชุดรถชุดเก่าฮะอิสกิ ที เอส สามหนึ่ง แอล พัน แอล สิบห้าศูนย์หนึ่ง แอล พันห้า แอล สิบห้าศูนย์หนึ่ง ยันมา วาย เอ็ม แอล วัน สองสามห้า คูต้า แอล สองหกศูนย์สอง ไอศูนย์หนึ่ง ดี ที นี่ อิสกิ ที เอ็กซ์ นี่มาใหม่มาใหม่ ที เอ็กซ์ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ห้าหมื่นสอง แอล วัน หนึ่งแปดห้า อันนี้มาใหม่เลยฮะ แอล วัน ยี่สิบ power ยังทำไม่เสร็จทำไม่ทันเอาไว้ทำปีหน้าเลย แอล วัน สองหนึ่งห้า แอล สองหกศูนย์ห้า ประมาณนี้ พวกนี้ก็เข้ามาใหม่ๆทั้งนั้นเลย รถใหม่ก็หลายคันครับเข้ามาใหม่ ส่วนคันนี้รถตักส่งลูกค้าโกรกพระ อ่าเดี๋ยวค่อยส่งเขาฮะ เนี่ยช่วงปีใหม่พอดีไปธุระแถวนครสวรรค์ก็เลยไปส่งเขาด้วย ก็ยังมีให้ขายอีกเหมือนเดิมฮะรถเกี่ยว ดังนั้นเป็นรถเกี่ยว แล้วก็เทรลเลอร์ อืมประมาณนี้ครับผม ก็ปิดทำการขออนุญาตปิดนิดนึงฮะตั้งแต่วันที่ตั้งแต่วันนี้ฮะสามสิบ จนถึงวันที่สามฮะ เปิดอีกทีวันที่สี่ เฮ้ยเปิดวันที่เท่าไหร่เปิดวันที่สาม เปิดอีกทีวันที่สี่นะฮะ สี่มกรา แต่ละในระหว่างปิดนี่ท่านใดสนใจก็สอบโทรสอบถามได้ หรือโทรมาคุยกันได้นะฮะ ที่ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับโนรถไถมือสองครับ สนใจรถคันไหนติดต่อมาได้เลยรถแล้วก็อุปกรณ์ ก็จะมีฮะ วันนี้ก็ ขอส่งท้าย กันด้วย รถนะฮะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ร้านเราด้วยครับนูรถไถมือสองครับมีทั้งรถและก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับนะปีนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านมากมากๆนะครับผม ถ้าไม่มีพวกท่านเราก็อยู่ไม่ได้ครับผมอขอบพระคุณครับสำหรับผมวันนี้นุ่งรถไถมือสอง ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ